สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน พศ 2564 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การคูณทศนิยมกับพหุคูณของ 10 100 และ 1,000 นะคะ มาดูกันว่าทำยังไง เมื่อวานสอนไปแล้วลืมหรือยัง เมื่อวานง่ายใช่ไหมเมื่อวานคูณ 10 คูณ 100 คูณ พันแต่วันนี้คล้ายๆกันแต่จะไม่เป็น 10 เป็น 100 เป็นพันนะคะ จะเป็น 40แล้วก็ 400 แล้วก็ 4,000 นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะทำในตารางเนาะ40 นะคะ 40 ตัวนี้เนาะ ไปคูณกับ 1.2 เป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเมื่อวาน ทบทวน 0 1 ตัวก็ใส่ไปเลยค่ะ ใช่ไหม40 มี 4 กับ 0 0 1 ตัวไว้ก่อน 4 คูณ 2 เป็น 8 4 1 เป็น 4 ทีนี้ 1.2 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใส่จุดเลยนะมา ต่อไปค่ะ 400 คูณกับ 1.2 400 0 2 ตัวใส่ 0 ไปเลยนะคะ 2 ตัว แล้วก็เอา 4 ไปคูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 1 เป็น 4 แต่ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนับมาจากด้านหลังมาหน้าเป็น 0 แล้วก็ใส่จุดนะคะ แต่เห็นไหมคะคำตอบต่างกันนะ ช่องแรกได้ 48 ช่องที่ 2 ได้ 480 นะคะ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะมาดูตัวต่อไปเลยค่ะ อะไรเอ่ย 4,000 นะคะ คูณกับ 1.2 จะได้เท่าไหร่ 4,000 0 กี่ตัวคะลูก 0 3 ตัวหนูใส่เลย 1 2 3 ใส่มาแล้วนะคะ 3 ตัว 4 2 เป็น 8 4 1 เป็น 4 เหมือนเดิมนะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งเหมือนเดิมอีกเช่นกันนะมา 0 แล้วก็ 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ 4,800 นะคะ ต่อไปเลย อันนี้ นักเรียนอาจจะบอกว่าโอ๊ยครูข้อนี้ง่าย ขอตัวอย่างยากๆบ้างได้ไหม จัดไปค่ะลูก ดูเลยด้านล่างข้อที่ 5 ด้านล่างสุดเลยเนาะ 2.043 ทศนิยม 3 ตำแหน่งจัดไปเลยจ้ะ คูณด้วย 40 เหมือนเดิม 40 มี 4 กับ 0 0 1 ตัวใส่ไปเลยค่ะ 4 คูณ 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 4 4 16 ทดอีก 1 เป็น 17 นะคะ 17 ทด 1 4 0 ได้ 0 ตัวทดอีก 1 อย่าลืมนะคะ 4 2 เป็น 8 ได้คำตอบมาแล้ว แต่เราไม่ได้ตอบอย่างนี้ ดูซะก่อน อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูก 3 ตำแหน่งนับมาเลยค่ะ จากหลังมาหน้า 1 2 3 แล้วก็ใส่จุดนี่เรียบร้อยไป 1 ข้อนะคะ ต่อไปค่ะ คล้ายๆเดิมเลย เหมือนเดิม อันนี้ 0 กี่ตัวคะลูก อันนี้ 0 400 0 2 ตัวเติมมาเลยค่ะ 1 2 นะคะ 4 3 12 เหมือนเดิม 4 4 16 ทดอีก 1 เป็น 17 4 0 ได้ 0 ทดอีก 1 ใส่มา แล้วก็ 4 2 เป็น 8 นี่คำตอบคล้ายเดิมเลย แต่ทศนิยม 3 ตำแหน่งนับมาเลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็ใส่จุด คล้ายเดิมแต่คำตอบคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ ดูดีๆ เดี๋ยวครูจะแยกให้ดูอีกทีตอนที่คูณจบแล้ว ข้อสุดท้ายช่องสุดท้าย คูณกับ 4,000 นะคะ เราเติม0มาก่อนเลยเท่าไหร่คะลูก 3 ตัวใส่มาเลยจ้า 1 2 3 เหมือนเดิม 4 3 ได้เท่าไหร่คะ 4 3 12 ทด 1 4 4 16 ทดอีก 1 เป็น 17 แล้วก็ 4 0 ได้ 0 ทดอีก 1 อย่าลืมนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายเลย 4 คูณ 2 เป็น 8 โอ้อาจจะเตลิดช่องมานิดหน่อยนะคะ ไม่งงเนาะทีนี้มาดูกันค่ะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งหนูนับมาเลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็ใส่จุด เห็นไหมคะ ความแตกต่าง มันขึ้นต้น 8 1 7 2 เหมือนกันเลย แต่คำตอบไม่เหมือนกัน ช่องแรกได้เท่าไหร่คะ 81.720 ช่องที่ 2 ได้ 817.200 นะคะ ช่องสุดท้าย ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ ได้เป็นเท่าไหร่คะลูก 8,172.00 นะคะ อันนี้ก็คือวิธีทำในตารางนะคะ ทีนี้มาดูด้านล่างบ้าง แบบไม่มีตารางตัวเลขเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ก็เหมือนเดิมอะลูก ไม่ยากเลย 0 1 ตัว เห็นไหม ข้อแรกข้อที่ 1 อย่างเงี้ยฮะ คูณ 20 0 1 ตัวใส่ 0 ก่อนเลยจ้า ไม่ยากเลยเนาะ เสร็จแล้วยังไงต่อจ้า2คูณ4เป็น 8 ใส่ 8 2 1 เป็น 2 2 3 เป็น 6 โอเค ดูสิคะ ข้อที่ 1 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ นับจากหลังมาหน้า นับมาเลยค่ะ 1 2 แล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 62.80 นะคะ เอาตัวอย่างข้อไหนอีกดี เอาฝั่งนี้แหละเนาะ ง่ายดี ครูไม่ต้องปัดไปมานะคะ เอาคูณร้อยมั่งแล้วกันนะ คูณหลักร้อยนะคะ นี่เลยดูข้อที่ 5 นะคะ 600 0 กี่ตัวคะลูก 0 2 ตัวใส่ไปเลยค่ะ 1 2 เรียบร้อยนะจ๊ะ 6 2 ทีนี้ก็เอาเลข 6 ไปคูณตัวที่อยู่ด้านหน้า 6 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่คะลูก 6 2 12 ทด 1 6 0 ได้ 0 ตัวทดอีก 1 อย่าลืมนะจ๊ะ ต่อไป 6 2 12 อีกแล้วครับท่าน 6 2 12 ทด 1 ต่อไป 6 คูณ 3 ได้ 6 ทดอีก 1 เป็น ไม่ใช่สิ 6 คูณ 3 ได้ 18 ทดอีก 1 เป็น 19อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรเนาะ มาดูคำตอบที่ได้กัน โอ้โห เยอะมาก แต่มันทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูกดูซิ 2 ตำแหน่งนับมาจากด้านหลังเลยค่ะ 1 2 แล้วก็ใส่จุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 19,212.00 นะคะ โอเคเนาะ สุดท้ายแล้ว ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งพอนะคะ จะได้ไม่สับสนเนาะ นักเรียนจะได้ฝึกทำเองบ้างนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูก เอาข้อไหนดี ข้อ 9 เลยแล้วกันเนาะ ง่ายดี 5.103 นะคะ คูณกับ 7,000 7,000 0กี่ตัวคะลูก 0 3 ตัวหนูเติมไปเลยจ้า 1 2 3 เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาเติมเสร็จแล้วเอา 7 ไปคูณนะจ๊ะ 7 3 21 ทด 2 7 0 ได้ 0 ทดอีก 2 อย่าลืมนะจ๊ะ ต่อไป 7 1 เป็น 7 7 5 ได้เท่าไหร่คะ 35แอบแอบเบียดเบียดหน่อยนึงเนาะ ไม่เป็นไร ดูออกไหมคะลูก ได้อยู่เนาะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งจ๊ะ 3 ตำแหน่งนั้นมาเลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะลูก 35,721 โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คุณครูก็จะขอจบคลิปการสอนเรื่องการคูณทศนิยมกับพหุคูณ 10 ร้อยและพันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ